ค่ำคืนนั้นเองที่รถเราเสียหลักพุ่งลงข้างทาง แสงไฟหน้ารถส่องกระทบป้ายไม้ผุพัง บ้านโคกอีแร้ง ชื่อที่เหมือนคำสาป ท่ามกลางความมืด เราเดินสำรวจ พบบ้านเรือนเก่าแก่ไร้ผู้คน ราวกับกาลเวลาหยุดนิ่ง เสียงลมหวีดหวิวพับพา เหมือนเสียงกระซิบแผ่วเบา ตามมาด้วยกลิ่นสาบแปลกๆ ชวนขนลุก เราหยุดชะงักเมื่อเห็นเงาดำตะคุ่มๆ เคลื่อนไหวในเงามืดของบ้านหลังหนึ่ง แล้วหายไป เสียงเด็กหัวเราะคิกคักแว่วมาจากกลางหมู่บ้าน แต่กลับไร้ร่องรอยผู้คน ราวกับเป็นเสียงจากอดีต ทันใดนั้นเอง เราเห็นดวงตาแดงก่ำจ้องมองมาจากหน้าต่างบานหนึ่งนับร้อยดวง เรารีบวิ่งไม่คิดชีวิต รถที่เสียกลับสตาร์ทติดเอง เราขับหนีออกมาโดยไม่คิดหวนกลับ หมู่บ้านนั้นถูกลืม แต่เรื่องราวของมันจะหลอกหลอนเราไปตลอดกาล ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง